แจ็คจะคั่วให้เกรียมเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมแค่นี้ก็พอละใส่น้ำเปล่าลงไปครับหนึ่งลิตรครึ่ง ให้เราใส่ผงปรุงรสลงไปครับครึ่งช้อนโต๊ะตามด้วยน้ำปลาครับสามช้อนโต๊ะขั้นตอนนี้ใช้ไฟแรงนะครับน้ำมะขามเปียกสามช้อนโต๊ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูปลาย่างที่จะใช้ในวันนี้กันปลาสวายย่างกลิ่นหอมเลยนะสองตัว แล้วก็อันนี้เป็นปลาช่อนครับแจ็คจะใส่ลงไปทั้งตัวแบบนี้เลยนะ ชอบแบบนิ่มๆหน่อยครับ กดๆให้จมน้ำให้เนื้อปลาออกนุ่มๆหน่อยครับ เนี่ย เราแยกก้างได้เลย ทีนี้ใส่มะเขือเทศหั่นชิ้นลงไปครับสองลูกใบมะกรูดฉีกครับใส่เพิ่มอีกเล็กน้อยพริกแดงจินดาทุบครับอันนี้พริกแห้งคั่วครับที่เราคั่วไว้ บีบีลงไปนะ ตามด้วยใบกะเพราครับผักชีใบเลื่อยหั่นท่อนนี่ต้มโคล้งปลาย่างแบบคนชอบปลานุ่ม <laughs>